สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นสาวก ซูซูกิ สวิฟ และกำลังตามหา สวิฟ โฉมแรกตัวท็อปบอกเลยพลาดคันนี้ไม่ได้ นี่คือ สวิฟ คันที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยของโฉมแรกนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด SUZUKI SWIFT ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า GLX Auto ไม่ หนึ่งหมื่น วันนี้มีรถบ้านสายจอดมาอีกหนึ่งคันมาให้ดูนะฮะ ใครเป็นสาวก SUZUKI SWIFT บอกเลยคันนี้พลาดไม่ได้ฮะ สองพันสิบแปด SUZUKI SWIFT ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า GLX Auto ไม่ หนึ่งหมื่น เป็นรถบ้านสายจอดมือเดียวอีกแล้วนะฮะ รถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท โมเดลผลิตเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าเขาออกรถในต้นปี สองพันสิบแปด เลย ซึ่งถือว่าเป็นล็อตท้ายๆแล้ว เพราะปี สองพันสิบแปด จริงๆ จะเป็นโมเดลใหม่แล้ว ซึ่งราคาก็จะไป สาม กว่าเลยนะฮะอ่ะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นสีสันที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้คือสีสันและผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสีสันเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนมาก กระจังหน้าครับตัวโฉมท้ายๆด้านในเป็นลายกริดสีดำด้านเท่ๆโลโก้สวยน่ารักเชียวโคมไฟหน้าเป็น multi reflector โคมไฟที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงาน โอ้โหใสมากนี่คือผมไม่ได้ขัดนะ คือของเดิมเจ้าของเดิมให้มาเลยแบบใสมาก เพราะว่าเขาจอดคุมผ้าซะเยอะนะ ไฟตัดหมอกอะไรยังสวยดูดีเลยนะครับโคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับอ่ะสีสันนะครับล้างขึ้นมาแล้วฝากระโปรงสวยเลยใช้ได้ สีบรอนซ์เงินออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะฝั่งนี้มีขนแมวนิดหน่อยนะ แต่ไม่น่าเกลียดนะมันไม่เด่นไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่าผิววันนี้ต้องบอกผิวเขาค่อนข้างเดิมสวยบางมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งมันปล่อยมันตามธรรมชาติไปเลยนะกันชนก็เช่นกันนะมีถลอกเบาๆแต่ดูแล้วน้อยมากครับผิวเขาค่อนข้างเดิมปล่อยมันเลยฮะคันนี้มันได้ความเดิมปล่อยมันเลยตามธรรมชาตินะที่เหลือสวยมากนะครับ สีสันแถบขวาก็เช่นกันนะฮะเขาจอดคุมผ้าอย่างเดียวเลยโอ้โหสีเขาค่อนข้างบางสวยเดิมมากเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีรอยอะไรนิดหน่อยปล่อยเลยนะครับ โอ้ยบางมากอ่ะ สุดยอดเคาะใบนี่บางจริงๆนะฮะขนแมวด้านในมีเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดมือจับได้ Smart Entry มีฟิล์มมาให้เรียบร้อยกระจกข้าง สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆ หลังคาก็สวยใช้ได้นะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรก็ถือว่ารถบ้านสายจอดแต่จอดนี่จอดคุ้มค่าแน่นอนดูแล้วผิวเขาดีมากนะครับ ล้อครับดิสเบรกล้อหน้าครับแม็กก็สวยเลยครับสีเทาอัลลอยไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรทั้งนั้น เนียนกริบยางโอตานิเบอร์หนึ่งแปดห้าห้าห้า อาร์ สิบหก ปีอะไร ยางเขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้เราด้วยนะครับปีสองพันยี่สิบสามขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยมากๆใช้ได้อีก สี่ห้า ปีแน่นอนล้อหลังแม็กก็สวยมากหลังจะเป็นดัมเบรกนะแม็กสวยเนียนกริบเลยไม่มีถลอกอะไรเลยฮะยางเขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้เราด้วยโอตานี้ปีสองพันยี่สิบสามขอบคุณเจ้าของเดิมมากดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้ได้ยาวๆนะครับ โครงสร้างกันต่อ เปิดมาแล้ว ด้านหลังขวา เม็ดอาร์ก่อนสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักเสากลางขวาเม็ดอาร์ค อึ๊บโอ้โหเหนียวมากลูกยางเหนียวมากเหนียวไปไหนเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งตัวอักษรคมคมน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับ ตัวอักษรคมคมสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรเสาหน้าขวาฮะลูกยางก็เหนียวมากนะฮะไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับสวยเลย ซอกในแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นน็อตเดิมไม่มีขยับมาด้านหลังกันเลยนะฮะก็ทรงสไตล์ฮัชแบ็กน่ารักน่ารักตูดสั้นๆไฟท้ายขวาโอ้โหสวยใสมาก ฝาท้ายดูแล้วสวยเนียนเรียบร้อยเลยไฟท้ายซ้ายก็สวยกันชนก็ใส ดูแล้วมันล้างตั้งได้เลยนี่นะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเจ้าของเดิมดูแลรถดีมาก เปิดมาแล้วด้านหลังอ่าเดี๋ยวด้านหลังกระจกเดิมก่อนกระจกเดิมของ ซูซูกิพร้อมฟิล์มรอบคันนะ เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยขยับไม่เคยถอดตะเข็บแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาท้ายเดิมหมดแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลย มีแผ่นบังสายตาให้ด้วยน่ารักน่ารักนะถ้าไม่ชอบก็ถอดไว้บ้านได้เอาไม่ต้องถอดแล้วก็เอามีถาดรองมาให้ ด้านหลังก็จะมีช่องเก็บแม่แรงใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนแอะใช่ นี่ ยังอยู่ดีนะครับ พรมด้านล่างไอ้พื้นด้านล่างสวย เนียนกริบเลยรุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะไม่ต้องทวงโรงงานให้เรามาเป็นชุดซ่อมยางแทน เห็นเลยครับว่าด้านล่างนี่สวยแห้งเดิมนะฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีทำสงทำสีอะไรทุกอย่างแห้งสนิทเลยภาพรวมแถบซ้ายนะครับสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาเรียกว่าสวยบางเดิมใสเนียนตลอดทั้งแถบ เคาะไปยังบางใสใช้ได้ นะนะด้านหน้ามีรอยเบาๆนิดเดียวไม่ต้องไปยุ่งช่างมันมีลักยิ้มด้านหลังนิดหน่อยแต่ดูดได้ ดูดได้นะฮะดูดได้ อ่า มี Smart Entry ให้นะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้โอเค ล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยใช้ได้เรียบร้อยเลยยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกสวยดอกเต็มยางค่อนข้างใหม่ใช้กันยาวๆนะครับล้อหน้าซ้ายก็สวยเลยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทนะครับยางปียี่สิบสามโอตานิโอ้โหดอกเหลือเยอะมากอีกหลายปีได้แน่นอนประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในประตูแห้งเดิมน็อตเดิมตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่า Made in Thailand เลขเครื่อง เค สิบสอง บี เอส ตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส เอช ซี อะไรวะเนี่ย แซด ซี ลงท้ายด้วย หนึ่งเก้าสามหกแปดหก เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบและเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่ครบแห้งสนิทตลอดทั้งแนวซอกในแห้งๆเดิมๆแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับ ภาษีต่อแล้ว อ้าวหมดมกราเดี๋ยวต่อให้ก็ได้นะเดี๋ยวต่อให้กระจกเดิมของ ซูซูกิ ไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นสเปค Eco Car เพราะฉะนั้นเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบแปด โลลิตรนะครับ ไมล์หมื่นเดียวโอ้โห ไมล์น้อยสุดๆมาซอกในเห็นเลขตัวถังชัดมากรุ่นนี้จะอยู่ซอกนี้เลย เอ็ม เอ็ม เอส ลงท้ายด้วย หนึ่งเก้าสามหกแปดหก เรียบเนียนสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่มีกระชอกเลยซอกในน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามเบรก เอ บี เอส ก็มีด้วยตัวถังด้านล่างเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทคานดำเป็นเหล็กนะฮะสวยเดิมคานหน้าสีเดียวกับตัวรถนะน็อตไม่มีถอดไม่มีกระชอกเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นเลยน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดเลยนะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะ นะฝั่งซ้ายเบ้าโช้คแนวซิลิโคนแห้งสนิทแก้มน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับอะไรเลยฝากระโปรงน็อตก็เดิมทุกตัวไม่เคยขยับไม่เคยถอดด้านใต้แห้งสนิทนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะแนวซิลิโคนเดิมโรงงานน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียว สุดยอดแห่งความสวยใสและเดิมครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยไปต้องบอกว่าสเปคเดิมจริงๆเป็นเบาะผ้าเราไม่ซักเสียเวลาหุ้มเลยผมหุ้มให้ใหม่เป็นเบาะหนังสีดำด้ายสีเทา จะได้เข้ากับคอนโซลด้านในเพราะฉะนั้นชุดนี้สวยใหม่สะอาดแน่นอนครับ แผงประตู แผงประตูรู้สึกรุ่นนี้ของเดิมจะเป็นผ้านะเราเปลี่ยนเป็นสีดำหนังสีดำให้ส่วนที่เหลือของโรงงานหมด นะเป็นงานพลาสติกที่ยังสวยมากฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาไฮคูก็ยังสวยใช้ได้ขอบคุณมากฟิล์มด้านหลังไฮคูยังใช้ได้แผงประตูสวยเนียนกริบ ตัวเบาะด้านหลังเราก็หุ้มให้ใหม่เลยสวยงามสะอาดสะอ้านเนียนเนียนเลยนะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสวยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มไฮคูสวยๆเบาะนะฮะใหม่แน่นอนเพราะว่าเราจับหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มไฮคูกรุบกรุบนะเบาะสวยเนียนใหม่สะอาดแน่นอนไปลองขับกันกุญแจ Immobilizer หน้าตาแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้เป็น Push Start เช่นเดิม อ่ะให้ดูกันเลยไมล์ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กิโลเมตรแท้ๆนะเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กิโลเมตรเปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ดิจิตอล ปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะ มีไล่ฝ้าหน้าหลังด้วยโอเค นะก็เรียกว่า full option คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำพลาสติกแข็งๆโอ้โหเนียนกริบเลยสวยมาก ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเนียนเป๊ะเวอร์เหมือนรถแบบ เพิ่งใช้มาแบบห้าหกเดือนอะไรเงี้ยใหม่มากนะครับ แอร์แบ็กคู่ฮะพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ ตัวท็อปในยุคนั้นนะฮะจะยังเป็นหน้าจอแบบคลาสสิกอยู่เล่นได้เฉพาะ ซี ดี เอ็ม พี สาม และ ยู เอส บี นะครับส่วนบลูทูธจะยังไม่มีนะครับก็ตาขายตามสเปคเดิมโรงงานไปเครื่องเสียงเดิมติดรถมา
มีความงามดอกไม้นานาพันธุ์ให้คุณได้
อ่าใช้ได้โอเคนะครับด้านล่างก็จะมี ยู เอส บี มาให้ Power Outlet มาให้นะครับลองวางของกระจุกกระจิกลองวางแก้วน้ำเกียร์สวยมากเลยหัวเกียร์คันเกียร์วัสดุนี้เป๊ะมาก เนียนกริบแทบจะไม่มีรอยเลยนะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับเบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็กทั่วไปตรงกลางร่องวางแก้วน้ำ มาให้มาอีกสองนะครับ พวงมาลัยมี multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้โลโก้สวยเลยวัสดุนี่เนียนกริบเลยนะ เนื้อพวงมาลัยนี่เนียนเป๊ะ กริบกริบอะ โอ้โหสวยมาก ปรับได้ ขึ้นลง เดินหน้าถอยเอ้ยสี่ทิศทางเลยท่านผู้ชมเยี่ยมกระจกไฟฟ้าสี่บานคนขับออโต้หนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วด้วยนี่นะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนโดยการโยก ส่วนไฟมีให้ดวงเดียวตรงกลาง ตามสไตล์อีโคคาร์ ที่บังแดดสีเทากระจกเป็นแบบฝังเข้าไป นะฝั่งซ้ายเรียบๆเพดานจัดว่าสวยเนียนกริบกริบสะอาดสะอ้านเลย นะเพราะว่าไมล์หมื่นเดียวมันต้องเป๊ะอยู่แล้วล่ะสภาพ ด้านซ้ายอ่าแฟ้มมีให้โอ้โหแฟ้มสวยมาก อุ้ยเปิดมาแล้ว คู่มือใช้งานมีสมุดเช็คระยะมี แถมดูแลรถดีต่างหาก เพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อมกราถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรด้วยแม้ว่าจะวิ่งไม่เยอะแต่ก็ดูแลรถดีนะสี Star Silver Metallic ตัว top GLX ฮะ นะครับเลขเครื่อง เค สิบสอง บี เอส สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส ลงท้ายด้วย หนึ่งเก้าสามหกแปดหก นี่เขาออกรถมกรานะฮะปีหกหนึ่ง สองห้าหกหนึ่งก็คือเอ่อสองพันสิบแปดนั่นแหละนะอันนี้คือ ที่เขาออกรถนะฮะ ก็วิ่งไม่เยอะนะแต่ก็ดูแลรถดีนะฮะเช็คระยะอะไรก็ตามรอบ อ่ะสำเนารถกันหน่อยอ๋อผู้หญิงขับขออภัยผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวนะผู้หญิงขับซื้อเงินสดด้วย โมเดลผลิตปีสองพันสิบเจ็ดนะฮะมาออกรถนี่ต้นปีสองพันสิบแปดเลย นะป้ายกรุงเทพนะฮะ GLX หนึ่งจุดสองห้า สีเทา แล้วก็เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส นะฮะลงท้ายด้วย หนึ่งเก้าสามหกแปดหก แล้วก็เครื่องยนต์ เค สิบสอง บี เอส สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เก้าสิบเอ็ด แรงม้า เดี๋ยวไปลองขับกันเลยนะฮะ เรื่องความคล่องตัวนี่ไม่ต้องห่วงครับ สวิฟนี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนี่ยดูสิคล่องตัวมากวงเลี้ยวแคบสุดๆนี่ขนาดไม่ได้หักหมดนะเนี่ยกลับรถแบบเหลือๆเลยอะ เหวี่ยงได้ตามเต็มตามใจชอบเนี่ยดูเด็โอ้โหคล่องตัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สุดยอดแห่งความคล่องตัวสายมุดถูกใจแน่นอนเข้าออกตรอกซอกซอยง่ายหาที่จอดง่ายครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรอัตราเร่งก็ใช้ได้นะสำหรับกับการขับในเมืองก็ถือว่าเหลือค่อนข้างพุ่งอยู่เบรกจึกเลยช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มแน่นอนแอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบนะ พวงมาลัยก็โอเคฮะค่อนข้างเบาใช้ง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือคนเน้นใช้งานในเมือง ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มมากนะครับ อ่ากล้องหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวแถมให้แบบติดแยกแขวนตรงนี้ให้ละกันแล้วก็กล้องหน้าอีกหนึ่งตัวอย่าลืมทวงกันล่ะ หลายคนสงสัยซื้อมาทำไมทำไมวิ่งน้อยต้องบอกว่าบ้านมีหลายคันนะครับเจ้าของเดิมบอกบ้านฉันมีหลายคันคันนี้ซื้อมาไว้แขวนป้ายนะฮะแขวนป้ายคือป้ายที่เขาสวยๆแล้วเขาไม่มีที่ลงอ่ะเขาก็จะมาฝากแปะคันนี้ไว้ก่อนเวลาเขาได้คันใหม่เขาก็ย้ายข้ามใหม่เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยที่มาว่าทำไมมันซื้อมาจอดซะเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าไป สวิฟตัว top ไมล์หนึ่งหมื่นครับฟังไม่ผิดเลขไมล์ไม่ได้เสียนี่คือรถบ้านสายจอดอีกแล้วฮะกับคันนี้เลย สองพันสิบแปด Suzuki Swift หนึ่งจุดสองห้า GLX Auto ไมล์ หนึ่งหมื่น โมเดลผลิตเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะแต่เขาออกรถนี่ต้นปี สองพันสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นล็อตท้ายๆท้ายที่สุดแล้วเพราะว่าปี สิบแปด กลางปีเป็นต้นไปนี่จะมีโมเดลใหม่ด้วยนะฮะอ่าสำหรับใครที่งบน้อยๆก็เล่นโฉมตัวแรกตัวสุดท้ายได้เลยโดยเฉพาะคันนี้ไม่หมื่นเดียวฮะโอ้โหบอกเลยใครตามหานะฮะ พลาดไม่ได้จริงๆนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะอ่ะราคากันเลยวันนี้ครับปกติ Walk in หน้าร้านเราขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครดูคลิปนี้นะพิเศษกันไปเลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษเราขายเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหราคานี้ไม่หมื่นเดียวใครเล็งอยู่ต้องวิ่งแล้วนะฮะเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้ด้วยมี warranty ให้อีกแล้วรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะรถเข้าศูนย์ซูซูกิเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ใครเล็งสวิฟโฉมนี้อยู่อยากได้ตัวท้ายๆอยากได้รถบ้านสายจอดไมล์น้อยๆห้ามพลาดนะฮะไมล์หมื่นเดียวแท้ๆเลยรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งครับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.